อี เอ็ม Energy เนี่ยในหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยจะใช้เวลาสั้น ในเชิงการบริหารต้นทุน ในเชิงการควบคุมต้นทุน ควบคุมการสั่งซื้อเนี่ยมันจะต้องถูกเซตระบบให้ไม่ติดขัดที่เราใช้ ERP Software เนี่ยโดย process เนี่ยมันทำให้ไม่ติดขัดในเชิงของการอนุมัติตามลำดับ งานก่อสร้างเราก็เร็วดำเนินการจัดซื้อเปรียบเทียบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องสั้น เราก็เลยมองว่าอ่ะงั้นเราวางโครงสร้างบริหารจัดการต้นทุนให้ให้ดีก่อน อย่างปีที่ผ่านมาเราอาจจะเราโตประมาณ สาม เท่าของรายได้ของแต่ละปี ในปีนี้เราก็จะโตอีกมากมากกว่า สอง เท่า เราไม่ได้เพิ่มคนหลังบ้าน คนหลังบ้านเราก็พร้อมสำหรับ ERP ที่เราวางระบบเอาไว้ ครับอ้นนะครับอาคินครับก็เป็น ซี อี โอ ของ อี เอ็ม Group ก็ในในกลุ่มบริษัทเรา อี เอ็ม Group เนี่ยเราทำธุรกิจ สาม ประเภทหลักๆ ประเภทแรกคือออกแบบและคุมงานก่อสร้าง อีกอันหนึ่งก็จะเป็นบริษัทชื่อ อี เอ็ม Build ทำรับเหมาก่อสร้างแล้วเป็นสเกลเล็กๆ อันสุดท้ายก็จะเป็น อี เอ็ม Energy แล้วก็เป็นที่ปรึกษาพลังงาน ทีม Engineering Team เราแข็งแรง เราสามารถออกแบบให้งานเนี่ยมีต้นทุนที่ Optimum ที่สุดได้ เพราะว่าทีมออกแบบนั่งอยู่กับเรา เราก็สามารถเลือกหลายๆ option ช่วยกันคิด พอเราเป็นเหมือนเนื้อเดียวกันในในกลุ่มเนี่ยมันก็จะสื่อสารกันง่ายขึ้น มีความกระชับในเชิงการสื่อสารได้มากขึ้น ทีม Engineering เราก็ค่อนข้างแข็งแรง เราเป็นกลุ่มวิศวกรสถาปนิกที่เราทำงานออกแบบและคุมงานก่อสร้าง เราก็ทำมา สิบสาม ปีแล้ว เราก็เป็นผู้ออกแบบเป็น consult ถึงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเราอยากขยายธุรกิจโดยใช้ความสามารถที่เรามี เพราะฉะนั้นเราก็มีวิศวกรอยู่เต็มออฟฟิศเลย วิศวกรเนี้ยสามารถออกแบบระบบโซล่าได้ สามารถควบคุมงานก่อสร้างระบบโซล่าได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเปิดบริษัท อี เอ็ม Energy ขึ้นมา งานที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ทีมงานเราเนี่ยไม่ได้ขยายตัวมาก เราใช้ทีมงานชุดเดิม โดยไปเพิ่มรายได้มากกว่างานออกแบบและคุมงานก่อสร้าง เรามองว่ามันเป็นธุรกิจที่จำเป็นจะต้องมีการควบคุมต้นทุน คือ อี เอ็ม Energy เนี่ยในหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยจะใช้เวลาสั้น ในเชิงการบริหารต้นทุน ในเชิงการควบคุมต้นทุน ควบคุมการสั่งซื้อเนี่ยมันจะต้องถูกเซตระบบให้ไม่ติดขัด เพราะถ้าติดขัดมันทำให้งานเราเติบโตไม่ได้ เราก็เริ่มใช้ ERP Software ตั้งแต่วันนั้น ที่เราใช้ ERP Software เนี่ยโดย process เนี่ยมันทำให้ไม่ติดขัดในเชิงของการอนุมัติตามลำดับ งานก่อสร้างเราก็เร็ว ดำเนินการจัดซื้อเปรียบเทียบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องสั้น โดย process ที่เราทำให้มันกระชับ แล้วก็ตรวจสอบได้ง่ายเนี่ยมันทำให้เราไม่เสียเวลากับการวนวนเอกสารต่างๆ เรา plan ที่จะเติบโตตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว ถ้าเราบริหารจัดการต้นทุนไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนดินพอกหางหมูของปัญหา รายได้เยอะแต่ดูเหมือนมีกำไร กลับไปดูในการบริหารจัดการต้นทุนเนี่ยกลายเป็นไม่มีกำไรและงานมันก็เสร็จไปแล้ว มันก็กลายเป็นว่าเราต้องหางานใหม่ที่มาเติมเติมขาดทุนอย่างนี้เสมออย่างเงี้ยเราก็กลัวเหตุนั้น เราก็เลยมองว่าอ่ะงั้นเราวางโครงสร้างบริหารจัดการต้นทุนให้ให้ดีก่อน อย่างปีที่ผ่านมาเราอาจจะเราโตประมาณ สาม เท่าของรายได้ของแต่ละปี ในปีนี้เราก็จะโตอีกมากมากกว่า สอง เท่า เราไม่ได้เพิ่มคนหลังบ้าน คนหลังบ้านเราก็พร้อมสำหรับ ERP ที่เราวางระบบเอาไว้ ในการจัดการของ ERP เนี่ยมันทำให้เราแก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้น เกิดหน้างานมีปัญหาเนี่ยระบบทีมที่ส่งจากหน้างานขึ้นมาถึงทีมที่จะต้องตัดสินใจเนี่ยพอมันผ่านระบบ ERP เนี่ยมันก็ใช้เวลาที่เร็วขึ้น มันไม่จำเป็นต้องเดี๋ยวถ่ายรูปมาก่อนเดี๋ยวทำเอกสารทำเอกสารมาส่งให้ออฟฟิศออฟฟิศทำจัดซื้อจะซื้อมันก็ไล่ไล่ไล่ process ไป พอมันเป็น ERP ปุ๊บมันก็จะมันก็ถูกเซตกลับเข้ามาในระบบ สุดท้ายผมก็จะเห็นว่าเฮ้ยทีมจัดซื้อเปรียบเทียบราคามาหมดแล้ว เตรียมซื้อของหน้างานแล้วราคาเท่านี้แล้วเราเหลืออนุมัติให้ทำเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะลดล่นเวลาให้สั้นขึ้น ปัญหาหน้างานมันก็จะถูกแก้ได้เร็วขึ้น ผมว่าความความเร็วอาจจะเป็นสิ่งสำคัญกับกับธุรกิจเรา